สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ จะมีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ใบนะคะ ไพ่ใบที่ 1 ไพ่ใบที่ 2 ไพ่ใบที่ 3 ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร สองไม้เท้า ราชินีถือดาบ The World ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานทางด้านตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยความสำเร็จ ด้วยความก้าวหน้า ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ เพราะคุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย และเป็นคนที่ลุยค่ะ มองเห็นอนาคตข้างหน้า คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อทำให้ตัวเองและคนรอบข้างนั้นมีความสุข มีความสบาย และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อย หรือว่าทุกข์ใจ หรือว่ามีความยากลำบากเพียงใด คุณก็พร้อมที่จะฝ่าฟัน พร้อมที่จะลุยไปข้างหน้า ด้วยสายตาที่มุ่งมั่น และมองถึงอนาคตที่เกิดขึ้นนะคะ ราชาถือไม้เท้า 10 ถ้วย 1 ไม้เท้า และคนที่รักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้กับคุณนะคะ ก็คือคนในครอบครัว หรือไม่ก็คนที่คุณเคารพนับถือให้ความนับถือ อาจจะเป็นญาติพี่น้อง หรือไม่ก็ญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีความรัก มีความห่วงใยและทุ่มเทหัวใจให้กับคุณนะคะ เขาอยากเห็นความเจริญก้าวหน้าของคุณ โดยที่เขาไม่หวังผลตอบแทน ไม่หวังสิ่งใดค่ะ พร้อมที่จะสนับสนุนให้คุณเริ่มต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณปรารถนานะคะ และพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณมีความสำเร็จค่ะ ด้วยความรัก ด้วยความเต็มเปี่ยม และด้วยความสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ ราชาถือถ้วย 10 เหรียญ The Emperor และคุณเองก็มีความรู้สึกรักและทุ่มเทหัวใจให้เช่นเดียวกันค่ะ และความรักแท้ระหว่างคุณกับคนในครอบครัว หรือคนที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะ ก็ผูกติดยึดมั่นเหมือนราชาถือถ้วยค่ะ เต็มไปด้วยความรัก สายตามองด้วยความห่วงใย พร้อมที่จะเห็นความเจริญเติบโต อยู่เคียงข้างคุณตลอดไปนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันห่างไกลกันบ้างนะคะ แต่เร็วๆนี้นะคะ การที่จะได้เจอกันนะคะ จะมีมากยิ่งขึ้นค่ะ มีพร้อมทั้งเงินทอง มีพร้อมทั้งหน้าที่การงานและเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จทางด้านการศึกษา การงาน หรือการลงทุน ในธุรกิจต่างๆ ที่คุณคาดหวังไว้นะคะ เขา คนที่สนับสนุนคุณและดูแลคุณด้วยรักแท้ เขาพร้อมที่จะทำให้คุณ ยิ่งใหญ่และเติบโตด้วยความสง่างามค่ะ และเร็วๆนี้นะคะ ความสัมพันธ์นั้นหรือว่าการได้เจอกันนะคะ จะมีโอกาส ได้กลับมาพบกัน หรือไม่ก็ มีการเดินทางเข้ามาหากัน เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยที่มีให้แก่กันและกันนะคะ คนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่คุณเคารพนับถือนะคะ เขามีความรักแท้มอบให้กับคุณ และดูแลหัวใจคุณด้วยความห่วงใยและความรู้สึกที่หวังดีตลอดเวลานะคะ เขามีความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ อยากให้คุณทำอะไรด้วยความรอบคอบ อย่ารวดเร็วและอย่าประมาทจนมากเกินไปนะคะ และให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมอันดีค่ะ เขาปรารถนาให้คุณมีความสุขสมหวังและความสำเร็จในชีวิตนะคะ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ และรอวันที่คุณกลับมาเฉลิมฉลองร่วมกันค่ะ ความอบอุ่นความสมบูรณ์ในครอบครัวนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ค่ะ คุณจะมีโอกาสได้เดินทางมาพบกันนะคะ และการได้มาพบกันนะคะ อาจจะมีการร่วมงานบุญงานกุศล อาจจะมีการเสริมสร้างบุญบารมีร่วมกันนะคะ หรือไม่ก็มีงานบุญงานกุศลครั้งใหญ่ร่วมกันค่ะ รักแท้รักด้วยหัวใจที่คนในครอบครัวหรือไม่ก็คนที่คุณเคารพนับถือนะคะ มอบให้คุณอย่างเต็มที่ มอบให้คุณอย่างสุดหัวใจเลยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคุณแม่ที่แท้จริง คุณแม่บุญธรรม หรือไม่ก็ญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ เปรียบเสมือนบิดามารดาเลยนะคะ การที่คุณฝึกฝนพัฒนานะคะ ไม่เพียงแต่ว่าทำให้คุณมีความสุข และเขาหรือเธอคนนั้นก็มองดูคุณด้วยความสุขเช่นเดียวกันค่ะ คำอธิษฐาน คำภาวนาของคุณจะสมหวังสมปรารถนาเร็วๆนี้นะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปเปลวไฟ รูปลูกเทนนิส รูปนกหวีด รูปเกลียวเชือก และรูปยานอวกาศนะคะ การที่คุณห่างไกลจากคนในครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นการห่างไกลข้ามประเทศข้ามถิ่นข้ามแดน หรือว่าข้ามจังหวัดก็ได้นะคะ แต่ว่าพลังงานแห่งความคิดถึง พลังงานแห่งความห่วงใย พลังงานแห่งรักแท้ มีความห่วงใยซึ่งกันและกันไม่เคยขาดค่ะ ความห่วงใยนั้นนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึก ที่ปรารถนาและหวังดีซึ่งกันและกันค่ะ คุณหรือเขาหรือคนในครอบครัวนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านกระแสไฟฟ้า หรือไม่ก็ทางด้านเชื้อเพลิงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ หรือไม่ก็บ่อน้ำมัน หรือไม่ก็เป็นการทำงานเกี่ยวกับความร้อนก็ได้นะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ หรือคนในครอบครัวก็พร้อมที่จะดูแลคุณ และพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณตลอดเวลานะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ความรักระหว่างคนในครอบครัวกับคุณนะคะ เปี่ยมไปด้วยความสุขสดชื่น และความหวังดีที่มอบให้กันเป็นความรักแท้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ คุณอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ราศีตุล ราศีมังกร หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร J T A S Y N K G และก็ P ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Empress สามเหรียญ The Hierophant ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานตัวตนของคนนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขสบาย อยู่ในหน้าที่การงาน อยู่ในความรู้ในความสามารถของตัวเองนะคะ คุณรอคอยที่จะได้พบกับความรักแท้ ความรักที่สมหวัง ความรักที่มีความสุขให้กับคุณนะคะ คุณอาจจะผ่านการมีครอบครัว ผ่านการแต่งงาน อยู่ในสถานะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ ราชินีถือถ้วย ราชาถือเหรียญ 8 เหรียญ และแล้วคนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ รักที่ทุ่มเทหัวใจให้กับคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่ค่อนข้างดีค่ะ เป็นคนที่ใส่ใจดูแลและมีความห่วงใย มีความอ่อนโยน น้อมถ่อมตนและดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ เขามีความมุมานะก่อร่างสร้างตัวจนมีฐานะการเงินการงานที่มั่นคง และหัวใจของเขาก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่จะมอบให้กับคุณนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงิน หรือไม่ก็เป็นเจ้าของกิจการ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจธนาคารก็ได้นะคะ Wheel of Fortune ราชินีถือเหรียญ 2ถ้วย เขาพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจจะเป็นด้วยเพราะพรหมลิขิต หรือไม่ก็ความปรารถนาที่แรงกล้าอยู่ภายในหัวใจของเขานะคะ เขาอยากที่จะเข้ามาใกล้ชิดคุณ ได้คุณเป็นคู่ครอง และพร้อมที่จะดูแลคุณตลอดไปนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนาต่างภาษา หรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ลูกครึ่งที่อยู่ต่างประเทศ หรือไม่ก็ลูกครึ่งที่อยู่ในเมืองไทยก็ได้นะคะ แต่หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่พร้อมมอบให้กับคุณค่ะ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความ สมบูรณ์แบบภายในตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นเขาจึงมีความรักแท้ที่ทุ่มเทให้กับคุณด้วยหัวใจของเขา และเขาพร้อมที่จะดูแลคุณให้มีความสุข ให้มีความสบายในชีวิตคู่ในชีวิต สมรสนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วทั้งคู่นะคะ แต่ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ประสานรวมกันเป็นครอบครัวใหม่ที่มีความสุขค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องเงิน หรือเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะทำให้คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นมีความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง และพร้อมที่จะแก้ปัญหา พร้อมที่จะฝ่าฟัน และพร้อมที่จะเดินหน้าไปด้วยกันค่ะ ความเป็นผู้นำนะคะ ความเป็นผู้นำในตัวเขานะคะ จะทำให้ครอบครัวก้าวไปสู่ข้างหน้าอย่างมั่นคง และมีความสุขค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาหรือคุณหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคนก็ได้นะคะ สวรรค์ประทานพรให้คุณพบกับรักแท้ พบกับคู่ชีวิตที่ทำให้คุณมีความสุข และทำให้คุณมีความร่ำรวยสมบูรณ์นะคะ ความสุขความสมหวังในรักแท้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เขาพร้อมที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างเต็มที่ค่ะ คุณอาจจะผ่านประสบการณ์ที่ทำให้คุณแทบเป็นบ้า หรือไม่ก็ขาดสตินะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ ความรักที่เกิดขึ้นเป็นความรักที่มีแต่ความหอมหวาน ความสุข ความสมหวัง และมีความสำเร็จในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ คุณจะเต็มไปด้วยเงินทองมากมายนะคะ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะทำให้คุณทุกอย่างค่ะ เนื่องจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ รักคุณและทำให้คุณอย่างเต็มที่ค่ะ ความสวย ความงาม ความหล่อ ความที่เป็นตัวของตัวเองของคุณนะคะ ทำให้เขาหรือเธอคนนั้นรักคุณในแบบที่คุณเป็นค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต่ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปสายรุ้งแห่งความสุขนะคะ รูปคนกำลังฟันดาบ รูปดวงดาวบนท้องฟ้าจักรวาลนะคะ รูปลูกระเบิด และรูปฟันเฟืองค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นรักแท้และทุ่มเทหัวใจให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านการกีฬา หรือไม่ก็ทางอุตสาหกรรม ยานยนต์อุตสาหกรรมจักรกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นวิศวกร สถาปนิก หรือไม่ก็เป็นนักออกแบบโมเดลต่างๆก็ได้ค่ะ ความรักความสมหวังเขามีมอบให้คุณอยู่ตลอดเวลานะคะ การที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้เจอกันอาจจะมาจากสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆ หรือไม่ก็การติดต่อสื่อสารผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเว็บไซต์หาคู่ก็ได้ค่ะ ความสุขความสมหวังท้องฟ้าแห่งความรักความสวยงามเกิดขึ้นกับคุณค่ะ และเขาจะไม่ทำอารมณ์ระเบิดร้ายใส่คุณเป็นอันขาดค่ะ เขาจะมีแต่ความสุภาพความอ่อนโยนและความห่วงใยมอบให้กับคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ความรักแท้ความรักที่ทุ่มเทเขาหรือเธอคนนั้นพร้อมเต็มที่มอบให้กับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกุม ราศีกัน หรือว่าราศีเมถุนก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร N K H E T S M และก็ O ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ ใครคือรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร 5 ไม้เท้า 8 ถ้วย The Tower ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ คุณอยู่ในความสุขสบายนะคะ ในความเป็นโสด อาจจะเป็นที่อยู่เก่าๆ บ้านเก่าๆ หรือว่าสถานที่ที่คุณเคยอยู่ สถานที่ที่คุณคุ้นเคยนะคะ คุณไม่อยากพบกับการเปลี่ยนแปลงอันมากมายค่ะ คุณก็มีความสุขดีกับชีวิตที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณครองตัวเป็นโสด เพราะว่าไม่อยากมีความขัดแย้งกับคนที่จะเข้ามาเป็นความรักให้กับคุณนะคะ คุณกลัวการเลิกลา คุณกลัวการจบลง คุณกลัวการทะเลาะเบาะแว้ง และความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ แต่คุณเองก็มีความสุขกายสบายใจอยู่ได้โดยไม่ต้องให้ใครเข้ามาวุ่นวายก็ได้นะคะ สี่ถ้วย The Chariot สามไม้เท้า คนที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ที่ทุ่มเทหัวใจให้คุณนะคะ อาจจะมาจากทางด้านสายงาน หรือไม่ก็มาจากทางการเดินทาง หรือไม่ก็มาจากการแข่งขัน การต่อสู้นะคะ อาจจะเป็นการเล่นเกม สนามแข่งขันต่างๆก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเดินทางไปเที่ยวสถานที่ต่างถิ่นต่างแดน ทำให้ได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คุณไม่ต้องห่วงวิตกกังวลค่ะ ความรักครั้งนี้คนที่จะเข้ามานะคะ เขาพร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน ชนะจิตใจของคุณให้ได้ค่ะ เขาจะทำให้คุณหายโสด เขาจะเข้ามาเป็นรักที่แท้จริง เป็นรักแท้ และทำหัวใจของคุณให้มีความสุข มีความอิ่มเอมในเรื่องของความรักนะคะ The Sun ราชาถือถ้วย 6 ไม้เท้า ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างวัย ต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่ก็เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีตำแหน่งทางด้านสังคมที่สูงกว่าคุณ หรือไม่คุณเองก็อาจจะมีตำแหน่งทางสังคมที่สูงกว่าเขาหรือเธอ ที่สูงกว่าเขาหรือเธอคนนั้นก็ได้นะคะ คุณมีโอกาสเลือกที่จะอยู่เป็นโสดแบบ The Sun มีความสุข มีความสดใสในชีวิต หรือคุณจะเฝ้ามองความรักให้เป็นตัวเลือก ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครก็ได้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ คุณมีโอกาสได้เลือกทั้งสองแบบค่ะ เลือกคนที่จะเข้ามา หรือว่าเลือกที่จะอยู่แบบเป็นโสด อย่างมีความสุขและสง่างามก็ได้นะคะ และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่ก็เป็นคนในเครื่องแบบ คนที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรรักษาความปลอดภัย หรือไม่ก็เป็นนักกีฬานักแข่งขันที่ต้องใช้พละกำลังใช้ความเร็วในการต่อสู้ อาจจะเป็นนักแข่งรถแข่งเกมก็ได้นะคะ และช่องทางที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะได้เจอกันนะคะ อาจจะมาทางด้านสิ่งเก่าๆ สิ่งคุ้นเคย หรือคนเก่าๆ ที่คุณเคยรู้จัก เขาอาจจะย้อนกลับคืนเข้ามาสานสัมพันธ์ และมีความรักเริ่มใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่พร้อมจะมีรักแท้และทุ่มเทให้กับคุณนะคะ คุณเป็นฝ่ายเลือกเป็นฝ่ายตัดสินใจจะอยู่แบบนี้ หรือว่าจะ เลือกทางเลือกด้วยการมีความรักอีกครั้งนะคะ Believe ขอให้คุณเชื่อในหัวใจของตัวเอง และเชื่อในความรู้สึกค่ะ คุณจะพบกับคำตอบของคุณนะคะ มุมมองใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตโสดของคุณอีกครั้งนะคะ การสื่อสาร การพูดจาระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีหลายช่องทางให้เลือกค่ะ อาจจะเป็น ช่องทางทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ Facebook TikTok Instagram จะทำให้คุณทราบถึงความรู้สึกที่แท้จริงของจิตใจเขาและจิตใจคุณนะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่มีความสุข เป็นความรักที่เป็นรักแท้ อยู่ที่คุณจะสานสัมพันธ์ต่อ หรือว่า จะชะลอตัวในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ความเป็นโสดของคุณอาจจะเกิดจากความเจ็บปวดในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณมีการดูแลและรีทรีตตัวเองนะคะ จะทำให้คุณมีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะ รับกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นความรักในตัวเอง หรือว่าความรักที่จะเริ่มใหม่กับคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้นะคะ ความเป็นโสดของคุณจะอยู่กับคุณไม่นานนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณยังรักยังหวงแหนความเป็นโสด หรือว่าจะสละโสดกับความรักแท้ในครั้งนี้นะคะ การถือศีลภาวนาการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ จะทำให้คุณพบแต่ความดี พบแต่ความสุข และหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆที่เป็นทุกข์นะคะ คุณอาจจะเคยเสียน้ำตาในเรื่องของความรักนะคะ แต่ครั้งนี้คุณจะเสียน้ำตาด้วยความสุขในเรื่องของความรักค่ะ จิตใจของคุณที่เข้มแข็งและมีความ คิดบวกนะคะ จะเป็นพลังงานส่งพร้อมมอบให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆ ได้พบกับนิมิตหมายดีๆนะคะ อาจจะเป็นคู่แท้ที่อยู่จนแก่เฒ่า หรือไม่ก็มีบุตรธิดาเพิ่มขึ้นมาเป็นสมาชิกใหม่ภายในครอบครัวก็ได้นะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปแหวน รูปคนกำลังหันมามองข้างหลังนะคะ รูปเปลวไฟ รูปหัวใจมีลูกศรปักอกนะคะ รูปขวดทดลองในห้องวิทยาศาสตร์ และรูปกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่เป็นรักแท้ทุ่มเทให้กับคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้สวมแหวนแต่งงาน สวมแหวนมั่น ร่วมกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ขอเพียงแต่ว่าคุณให้ลืมอดีตที่ผ่านไปค่ะ อย่าหันหลังมามองกับอดีตที่ผ่านมานะคะ เริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขค่ะ และเปลวไฟแห่งความรักนะคะ เขาจะพร้อมมอบเติมให้กับคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เปรียบเหมือนสารเคมีที่เข้ากันค่ะ ผสมผสานกันเป็นเปลวไฟแห่งความรัก เป็นปฏิกิริยาที่สมบูรณ์แบบในเรื่องของความรักความเข้าใจนะคะ และรูปกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จล้อมกรอบคุณไว้ทั้งคู่นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะได้เจอกันในช่องทางใหม่แห่งโลกวิทยาศาสตร์นะคะ อาจจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือไม่ก็การสื่อสารเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆก็ได้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณมีโอกาสได้เลือกกับความรักในครั้งนี้ ทำให้หัวใจของคุณมีความสุข ทำให้ชีวิตคุณมีความสุข คุณเป็นฝ่ายตัดสินใจค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ราศีเมถุน ราศีธนู ราศีพฤษภ หรือว่าราศีกุมก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร R T D N X Y M S และก็ E ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ